สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมเช้าวันนี้วันจันทร์ที่หนึ่งมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่มันแล้งๆนะครับเมื่อ หลายเดือนที่ผ่านมานะครับผมก็ได้นี่ครับใช้เทปน้ำหยดครับเทปน้ำหยดให้ ฟักทองที่ได้ปลูกลงไปนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความชื้น ก็ตามที่เห็นครับนี่เลยแล้วก็จะมี รอยแมลงเจาะอยู่นี่ครับ ก็บางหลุมยังไม่เกิดครับพอบางหลุมยังไม่เกิดพอได้ความชื้นลงไปปั๊บนี่ครับเริ่มงอกแล้ว นี่ครับงอกขึ้นมาละ เมล็ดฟักทอง ดินที่ผมได้ปลูกลงไปก็จะสังเกตเห็นว่ามันดำๆนะครับนี่ครับ ผมใช้แกลบดำและกากมันครับมาผสมผสม ก็หมายถึงว่าวันนั้นได้สั่ง จากพี่ศักดิ์มานะครับแล้วก็ให้น้องใช้รถไถดันครับตามที่เห็นเห็นดำๆไหมครับนั่นแหละครับคือ สิ่งที่ผมได้ผสมลงไปดันเลยครับจ้างรถไถเข้ามา จัดการเลยผมมองว่ามันเป็นการปรับสภาพดินระยะยาวครับแล้วมันก็จะทำให้ พืชของเราสวยงามได้เพราะว่าดินไม่แน่นครับพอดินไม่แน่นปลูกอะไรก็สวยครับเป็นไปอย่างที่เห็น ผมยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรใดๆทั้งสิ้น ใช้เพียงแค่นี่ครับ <coughs> ซื้อแกลบดำและกากมันมาผสม ฟักทองสวยนะครับ ดูใบครับดูใบ เขียวเลย ผมต้องถอนออกต้นหนึ่ง ดูรากลงลึกครับนี่ ขนาดนี้เลยสวยงามครับตามท้องเรื่อง ประมาณนี้แต่เราก็ต้องเอาออกนะครับให้มันเหลือสักหลุมละสองต้นนะครับเพื่อที่ มันจะได้ไม่ไปแย่งอาหารกันเยอะ อืมประมาณนี้นะครับ ประมาณนั้น นะครับตัวไหนที่ มันยังไม่เกิดนะครับตอนที่ปลูกมันยังแห้งอยู่มันก็จะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆครับแบบนี้ นี่ครับเริ่มที่จะขึ้นมาแล้ว ถ้าเรารอแค่ธรรมชาตินะครับเราก็จะอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราสามารถที่จะ บริหารจัดการในสิ่งที่เรียกว่า เทคโนโลยีแล้วก็ความก้าวหน้าทางด้านทางวิทยาศาสตร์มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับนี่ปลูกลงไปก็จะเห็นเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับด้านซ้ายและด้านขวา มีน้ำเห็นไหมครับน้ำตามสายเทปน้ำหยดที่เราได้วางไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับแล้วก็หลายๆคนที่กำลังรอเมล็ดพันธุ์อยู่นะครับใจเย็นๆนะครับ อืมก็รออีกประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับเดี๋ยวก็จะมีเมล็ดพันธุ์นะครับ ขายในราคาที่ไม่แพงมากแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกๆคนนะครับ ผมก็เหลือไม่มากครับจากปีที่แล้วนะครับส่วนหลายๆท่านที่ ยังรออยู่ก็คงจะต้องรอต่อไปนะครับไม่นาน ก็ดึงยอดออกนะครับเห็นไหมครับรากมันลงลึกนะครับ เพราะว่าการที่เราใช้แกลบดำและกากมันผสมลงไปในดินมันจะไม่แน่นครับ อืมอันนี้คือปีที่แล้วมั้งครับนี่ตอนที่ปลูกมันเทศนี่เวลาไถขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับพาทุกๆคนได้มาดูกันโอ้อันนี้เกิดเยอะเลยครับถ้าเกิดเยอะนี้ต้องถอนออกนะครับ อืมเห็นไหมครับ รากลงลึกมากเลยนี่ครับ ประมาณนี้ ให้เทปน้ำหยดไล่ไปเรื่อยๆครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับแต่ตัวที่เกิดก็เกิดครับนี่ฝั่งด้านนี้ เริ่มที่จะเกิดขึ้นมาแล้ว ประมาณนั้น อย่างที่บอกครับเพราะว่ามันมีความชื้นครับมันก็เลยทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับส่วนฝั่งด้านนี้ ก็ยังไม่เกิดนะครับอาจจะ ลงไปลึกอยู่นะครับกว่าที่มันจะเจอความชื้น ถ้าเกิดว่าเขี่ยๆดูก็น่าจะเริ่มงอกขึ้นมากันแล้วแหละนะครับ พาทุกคนได้มาติดตามดูครับตอนเช้าๆนะครับก่อนที่จะไปทำงาน ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันที่ ผมได้ออกมาดูในสิ่งที่ ผมได้ปลูกลงไปมันเป็นความสุขทางใจที่ อธิบายไม่ได้นะครับฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นแตงโมครับ เห็นไหมครับ แตงโม นะครับ ใช้เทปน้ำหยด ไล่ลงไปนี่ครับเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งที่จะเกิดครับเพราะว่าเพิ่งที่จะเจอความชื้นนี่ กำลังเกิดขึ้นมา เป็นประมาณนี้ครับ โอเคนะครับพาทุกคนได้มาติดตามเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว ดูกันเรื่อยๆดูกันยาวๆครับว่ามันจะเป็นยังไงแบบไหนปลูกแล้วมันจะโอเคไหมเมื่อใช้แกลบดำและกากมัน นี่ครับ โอเคครับสวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ โอ้ทางด้านนี้ก็เริ่มงอกเยอะเลยครับ หลังจากที่ ได้เทปน้ำหยดมานี่ อืม ทางด้านนี้ก็เช่นเดียวกัน โอเคครับ